ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 15 เดือน 1 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลยนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหมอกทึบนะครับ ช่วง 16:46 ถึง 17:46 เข้ามาดูที่เขตจับกันเลย เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย เราย้ายมาดูที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม ครับ สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย